ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีน้องที่กำลังรับชมนะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดครับผมสี่โมงกว่าๆครับผม พาพี่น้องมา ใส่ด่างพี่น้องกะ มาสางกันเก่าแล้วครับผมมายามยามแล้วผมก็สิสาง พอดีผมใส่ อ่าไว้อีกทางพูนครับทางสวนเทิงพุ่นละ อยู่หม่องนี้มันคือสิบ่ค่อยถึกแล้วครับพี่น้องก็สิยามยามแล้วก็ สิเอามาซักครับ แต่ว่าช่วงยามสิมันบ่มันก็ทะลุ่นทะชมมันนำกันครับผม ไปรุ่นครับผม เมืองพี่น้อง ครับสถานการณ์น้ำพี่น้อง น้ำขึ้นแห้งครับ ขึ้นแห้ง สอดกันจะมับแล้วไหล ไหลอาบทางแล้วครับผมทางเที่ยวเข้ามาไหล ทางกับไหลแห้ง กับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งกัน อ่าคลิปครับล่าสุดครับผมเป็นสถานการณ์น้ำแต่ว่าผมถ่ายแต่มื้อเช้าพี่น้องผมถ่ายแต่มื้อเช้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำขึ้นเรื่อยๆครับผมขึ้นเรื่อยๆขึ้นแห้ง ครับก็เบิ่งสภาพแล้วครับผม อันนี้คือปลาปลาขาปลาหน่อไม้พี่น้อง ครับก็รุ่นว่าอย่าให้มันตายเท่าละครับ ซิวเอาไงพี่น้อง โอ้ตัวบักไงเลย กับ ปลาปลาแป๊บ กับปลาซิว ตายพี่น้องสิ มัน ใส่หมองเก้าหลายกะบ่ค่อยอยากถือพี่น้อง เบิ่งพี่น้องดำปึ๊ดเลยสภาพด่างครับผม ครับโอ้ ปลาหักกล้วยไงพี่น้อง ครับอันนี้ก็ปลาซิวอ้าวพี่น้อง นี่ล่ะก็ผมสิได้เอา ลงมา เอาไปซักครับผม เอาไปซักจังใส่ไหมพี่น้อง อันนี้ก็คือ ปลาปักแปบโอ้ปลาปีกไก่เริ่มมาติดแล้วพี่น้อง ปลาซิวอ้าว เอา ได้หลายตัวอยู่ครับผม นี่ผมก็สิซัก ซักจังสิใส่ไหมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง ปลาหักกล้วยพี่น้อง โอ้เห็นบ่บู นี่ครับ ปลาซิวอ้าวก็ติดพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หลุดบางหันหลุดตัวหนึ่งนี่ครับสองตัว ปลาซิวอ้าว อีกสองตัวเป็นห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวพี่น้องปลากล้วย ผมว่าสิ ผมว่าเสียนเป็นแปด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 ตัว เก้าตัวพี่น้อง โอ้ อันนี้กับปลามีราคากันครับผมหลุดหลุดหลุด โอ้มันคือปลาหมูดิพี่น้อง เป็นปลามีราคาชนิดหนึ่งกันครับผม เอาขออนุญาตเก็บครับผมกะที่ได้เอาไปซักมาใส่คือเก่าละที่แรกผมมาสิบ่ใส่อีกส่งถืออยู่ครับ ครับพี่น้อง นี่เป็นด่าง หาเส้นครับพี่น้องปลาเลียดน้อยขึ้นมาติดครับผม <laughs> ตัวนึงครับผมครับพี่น้องนี่ก็เป็นอีกตอนหนึ่งครับผม อันนี้ตอนยาวพี่น้องพูดหลักอยู่พุ่นละ บ่รู้ว่าสิติดบ่ครับ ผมใส่ไว้มื้อวาน ครับผมเปลี่ยน ฮะ โอ้ อุ้ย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  โอ้ย ปลานี่อีกแล้วพี่น้อง ปลาเลือดน้อย ว่ามันปลาอย่างที่สะดอก บ่ทันได้ตายครับผม โอ้ อีปูพี่น้อง เมียง <laughs> อีปู มันอยู่ใกล้สาครับ นี่มีปลากระแยงตัวเดียว <laughs> อีปู สามตัวเลย ปุ่นตัวหนึ่งโอ้ปุ่นปลา ตรงนี้ โอ้นี่ปลา ปลากระแยงสองตัวพี่น้องโอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลากระแยงครับ ตรงนี้มันอยู่ใกล้สาพี่น้อง ใกล้สา เอาจังสิมาปลดแล้วพี่น้องเด้อ ครับ ตอนหัวแรง อันนี้สิเป็นปลา โอ้ ปลาปีกไก่ไงพี่น้องปุ้ยตัวใหญ่ เดี๋ยวผมไป ไปยามตอนพุ่นกันจังสิมาปลดตรงนี้พี่น้อง โอ้ปลาสลิดไงพี่น้อง ตายไปนี่ อุ้ยต้องปลดปลดก่อนละพี่น้อง ท่านตายท่านตายครับท่านตายอุ้ยปลาสลิดเมียไง หืม ปลดแบบใดที่บรุษติ เอาขออนุญาตปลดปลากันนะพี่น้องอันนี้เป็นปลา ข้างหน้าพี่น้อง ครับผม โนรูแผงฤทธิ์แล้วพี่น้องโนรูแผงฤทธิ์แล้วลิ้นบ่เศร้า โอ้ปลารดพี่น้องปลารด นี่ปลารดหน้าครับผม แหม ที่ปูอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เออ สามตัว เอาหลุดซะ อันนี้ผม ใส่วังอัน เว้นนี่ได้พี่น้องด่างซุ่มนี่ ใส่วังเว้นนี่แหละ เป็น ตะเพียนพี่น้อง อุ้ย ปวดกันดอก นี่ครับตะเพียนหน่อย โอ้ รถซ้ำพี่น้องไปอาลาดเลย โอ้ยดิ่นยัง เอ้ย มันจะติดหัวไปอาลาดเลย โอ้ปลาเข็งพี่น้อง เข็งหน่อย โอ้จังมาลุ่นมืออื่นเสาเนาะครับเนาะ ครับว่ามันสิหมานจำใด ปลาขาวหน้า โอ้ปลารดอีกแล้วพี่น้อง ตัวงามเลยพี่น้องปลารด อันนี้ปลา อันนี้ปลากระแยงครับผมปลากระแยง แม่มอีปูอีกแล้วพี่น้อง อีปูกับปลากระเดิด คันได้ติดนี่ต้อง หักโค้งอย่างเดียวพี่น้องนี่ ปลาเกตัวหนึ่ง เอา ขออนุญาตปลดปลาพี่น้องทีนี้